สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมาหาปู่อยู่กู่แก้วนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ 59 มา 95 ให้ล่างมาบนนะครับพี่น้อง เอามาฮอดมาถึงนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชม เบิ่งนกพี่น้อง <laughs> เต็มศาลา นกพิราบนะครับท่านผู้ชม อากาศร้อนพี่น้อง เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนาะครับผม เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับผม ปู่จะเน้นจะย้ำตัวใด งวดที่ผ่านมา 59 ล่างนะครับ มา 95 บนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หอระฆังนะครับผม ยังไม่แล้วเสร็จก็สวยงามนะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชม สวยงาม เบิ่งนกพี่น้อง นะครับ ไล่นกพี่น้อง ให้นกบินให้เบิ่ง <laughs> นกบ่บิน เอา ปู่อยู่บ่พี่น้อง คือเป็นสีเงียบๆนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ
<laughs>
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการนะครับ
ครับผม
เจริญพร อยู่ดีเป็นสุข
ท่านผู้ชม
บ่เข้าให้ล่างออกบนเนาะ
ให้ล่างมาบน ทำบุญนำปู่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุ ให้เฮงๆหลายๆงวดที่จะถึงนี่เนาะปู่เนาะ
แม่น นี่ มันก็วิดไปวิดมาอยู่เฮ็ดนี่
59 ให้ล่าง
เลขมันไปออกลาวเนาะ
ครับผม
เลขมันออกมาแต่พุ่น
ค่ะ
72 กับ 27 กับ 93 นี่
ครับ
ออกลาว
จ้ะ
59
แม่น
95 ไปบนเนาะปู่เนาะ
ไปบน
โอ้ พี่น้อง ถ้าเอาชุดล่างนี่นะครับ ติดบนล่างไว้ก็ถือว่าได้อยู่ที่พี่น้อง เพราะบนกับสามคู่ ล่างสามคู่หนึ่งนะครับ
มันสาก็ไปบน
ครับ
นี่เด้ เลขมัน เอา บาดนี้เอา
ครับ
นี่ละบนล่างเลย
บนล่างเลยบ่ปู่
แม่น เท่าเก่า
โอ้ บ่ต้องท่าโดนพี่น้อง ปู่ให้เลยนะครับผม วิ่งสามตัวเดียวบ่ปู่
แม่น สามตัวเดียว
ท่านผู้ชม
บนล่างมัน
บ่มีแปดบ่ปู่งวดนี้
มันก็สิมีหั้นแหล้วเนาะ ไปขาหนึ่งตัว
ท่านผู้ชมเอานะครับ 1 มีนาคม 2567 นะครับ วิ่งนะครับ อันนี้เป็นชุดบนล่างเลยนะปู่นะ
บนล่างเลย
ครับ
เอาง่ายเลย
สามตัวเดียว ครับผม 30 37 33 35 เอา
มันจะถือก็หลุดเอาหลุด
รูดสามติปู
แม่น กี้ก็หลุดเก้าบบ
รูดเก่าเนาะปู ได้บ่ปูเมื่อกี้นี่
บ่ได้เด้
ครับ
ซื้อหาเก้า
ซื้อแต่หาเก้าออก95 อันนี้ท่านผู้ชม
คือกันนะ
ของเก่านะครับผม แม่นอยู่ที่ปูถ้าติดบนติดล่างนี่นะปูเนาะ
แม่น
ครับผม นี่ของเก่าพี่น้อง
คำนำสูตรนี่บ่อยากพลาดดอก
ครับผม
มันเอาเบียนไปเบียนมา คำนำแต่มันนี่บ่พลาด
ถ้านำแต่สูตรนี่มันบ่ปู
แม่นำแต่สูตรนี่
ครับผม
ว่าหมู่เสือลองนำเบิ่ง
สามมาอีกบ่ปูงวดเนี่ย
มันแล่นตามมันกระแสไหลมันบ่
เอ้าอันนี้คือคนละสูตรบ่ปูเนี่ย
ใช่
นี่
เออสูตรบนอันยามันดอกยาเอาอันเดียวนี่แหละเอาอันเดียวนี่
อันนี้สูตรบนพี่น้องเอาหาผู้ใดมักหาผู้ใดมักบน สูตรนี้คือ6 6 0 6 1 6 9 6 6 7 6 0แต่ว่าผู้ให้เอาสูตรนี้
แม่น
ครับ
ธรรมดาตัวนี้มันสิสูตรล่างมันใส่ก็ออกบนสองเทื่อ63กับ
กับหาเก้านี่
59
ครับ
มันน่ะมาล่างตลอด
ครับปู
สี่คู่นี่ดิ
สูตรนี้บ่เอา
บ่เอา
ลมพัดพอดีเห็นพี่น้อง
แล้วก็เจ้า
บ่อยากให้หลายตัวที่ปู
เนี่ยก็เจ้าเบิ่งว่ามันเข้าเจ้าไปก็เอาแต่สูตร
สามตัวมาสองตัว
นำเบิ่งจากสอง
เอา06 06 06 026เอาแต่ติดศูนย์มีแต่30นี่ปู
เออ
ครับ
ถ้าชุดสองจะติดอยู่ 60
ถ้าชุดนี้ก็จะติด60 มาติดทั้ง6ติดทั้ง0พี่น้อง
เอาได้ค่าหนึ่งแต่ว่าอยู่นี่ก็ได้
ครับผมผู้ใดมักบนตรงๆ คือสูตรนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ชุดบนตรง
ข้างบนตรงรถแท้ๆแล้วเป็นหก
ๆ เป็น6ติปู
หกตัวเดียวนะ
พี่น้อง
อย่าซื้อว่าอะไรเด้ออ่านแล้วก็เจ้างง
แคปเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้ตัวนี้แคปเอานะครับแต่ว่าปูว่าให้ลง เอ้าอันนี้คือบ่มีสามตัวละปูงวดนี่
บ่มี
บ่มี
บ่ใส่คำใส่สามตัวมันก็บ่อยากใส่ดอก430เท่านั้นล่ะ
เอาจะเป็น430นี่บ่ปู
แต่เลขบ่ได้ดึงอันนั้นได้ใส่ซื่อๆเด้คำว่านะอย่าเอาสองตัวนั่นแหละ
ครับ เอาแค่สองตัวเป็นบนล่าง
แม่ แม่นั้นมันเข้าเพิ่นจักเทื่อสองเทื่อก่อน
ครับปูให้มันเข้านั่นก็เนาะปูเนาะ
พิจารณาเบิ่งมันซื้อง่ายคืออันนั้นสามคู่นี่
นี่ นี่กันปูให้เป็นบนล่างนี่ก็
บนล่างนี่แหละสูตรเดียวกันเลย
สูตรเดียวกันบ่ปู
เออตัดออกก็ตัด33นี่ออกก็
ครับ
ตัดบ่ได้เด้มันสูตรนี้เป็นสูตรล่าง
ครับปู
ตัด33ออกบ่ได้เด้
ครับผม
33ล่างมันเป็นหยัง
ครับ
มันมาบนสองเทื่อนี่
ให้แค่นี้พี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าจะลงให้แค่ชุดนี้ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักชุดนี้ก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บนอย่างเดียวนะครับวิ่งบนถ้าผู้ใดมักบนอย่างเดียวคือ 6 7 6 0 6 0 6 1 6 9 และก็ 6 6 อันนี้คือบนอย่างเดียว แต่ว่าปูว่า บอลงชุดนี้
บ่ลงหรอก
ให้ลงชุดนี้เป็นบนล่างเพราะว่าชุดนี้เข้ามาสองงวดแล้ว
สอง
นะครับคือไปบนไปล่างที่จริงสูตรนี้เป็นล่างมันบ่ปู
แม่น
แต่วันไปบนสองรอบแล้ว
สองรอบนะ
ปูเลยให้เป็นบนล่างไปเลย
ปี67มานี่เขาล่างมาตลอด
ครับผม
บ่ได้แล่นเนาะ
นะครับเดี๋ยวเบาเท่าที่เขียนให้นะพี่น้องเนาะ
ปล่อยตัวเลขแล้วฝันดีบ่เจ้าค่ะปู่ ฝันดีบ่เจ้าค่ะ
โอ้ยฝันยังเจ็ดสู้เอามาเว้าแล้วมันฝัน
เออ
เจ้าฝันน่ะมันก็เข้าอยู่เลยบ่เอาสิ
ครับปู
950บ่เจ้าฝันก็ได้เฮ็ดจังได๋
งวดก่อนปุ่นปูเพิ่นฝันได้ 785ครับผม
785 ออก95
แม่น
ผู้ลางคนมันก็ตีเป็นอัน
ที่เป็น
985อยู่ค่ะ
อันนี้เป็นวิ่งบนล่างเลยติปู
วิ่งบงล่างลูก
วิ่งสาม
แม่น เลขมันถือแล้วล่ะ
ปูว่านะครับผม
ถือคู่หนึ่ง
อืม
ตามสถิติมันนะถือ
30
เลขสี่คู่นี่สิถือมาคู่เสือคู่เสือ
37
ค่ะ
33 35นะครับท่านผู้ชม อันนี้
ออกบน63กับนี่แหละออกบนกลางมันออกล่างเบิด
สามตัว มาสองตัว
ค่ะ โอ้ไม่ต้องกลับ ตรงๆเลยโห
เลขตัวนี้ใส่สูตรบนพุ่น
เน้นล่าง
ครับปู
เลขตัวนั้นก็ได้แต่ศูนย์อยู่นี่
ศูนย์ติดแต่นี่เนาะปูเนาะติดแต่สาม
เมื่อกี้นี้ก็มาดิเมื่อกี้นี้ก็มาด้วย
ครับ
มาตัวหนึ่งนี่
เน้น30กับ35นะครับวงตัวไหนปู30นี่บอกปู
แม่นแม่นตัวนี้ละตี
35เลยปู
ตามมาก็ซอกันละ
ซ้ำกัน ท่านผู้ชม นะครับอันนี้ปูว่าสามตัว มาสองตัวเอาแต่ว่าบติดชุดนี้แต่ว่าติดชุดนี้เนาะปูเนาะ ติดชุดนี้ 60 60 61นะครับท่านผู้ชม
มันก็ไปทางอื่น มันก็มาเทื่อละตัวได้เดี๋ยวนี้
ครับผม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องถ้าใครชอบนี่ครับชุดบน อันนี้เป็นบนอย่างเดียวแต่ว่าปูบะให้ลง
แม่นมา
สามตัว760 60 61 69 66
ซื้อยาก ซื้อยาก
ปูว่าชุดนี้
หลายตัว
ชุดล่างนี่มันมาทั้งบนทั้งล่าง
มาทางบน
ปูเลยให้ลงชุดนี้ท่านผู้ชม นะครับ
อันนั้นบนอย่างเดียวตัวนั้นมาแล้ว
นะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเจ็ดเอาของเก่าให้เบิ่งของเก่ากับของใหม่นี่
สูตรนี้ละนี่
สูตรนี้ สูตรนี้ปูว่าไปบน สองงวดแล้ว
ตั้งแต่ปี 67มาบ่เคยพลาด
ครับผม
มา เอาพลาดจับ63มันขึ้นบน63กับ59 นี่89กับอันพวกนะหัน
ครับ ครับ
ล่างอยู่ตลอดก็สิว่าสูตรล่าง
สามตัวนี่บ่จับให้ที่ปู
บ่
สามตัวคันมักคือ430บ่ปูเอา 430ท่านผู้ชม
แม่นแม่น 430 เจ้าใส่ก็ใส่ฮะแต่อย่าไปขยับ
อย่าไปขยับมาปู
เป็นหลักร้อยหลักร้อยรถนะ
นี่ครับ
แม่น
บ่ขยับปูว่า
บ่ขยับ
คือว่าถ้า 43 ตัดสองตัวมันออกแล้วก็คือจะบ่มาเนาะปูเนาะ
บ่
ถ้า 40 ได้บ่ปู
บ่ บ่
40 ก็บ่ได้
บ่ให้ตัดว่าให้
บ่ให้ตัด
ให้เป็นหลักร้อย
ปูบ่ให้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ 4 ก็คืออยู่หลักร้อยนะครับ เพราะว่าปูบ่ได้เขียน ปูว่าถ้ามักสามตัวคือ 430
นี่ก็บ่ให้ตัดให้อันนั้นเนาะ เท่านั้นละ
สี่คู่เท่านั้นเนาะปูเนาะ โอ้
ให้หนักล่างไว้เลย เว้าง่ายไป <laughs> เอ้า ส่วนมากมันเป็นเลขล่าง มันเป็นเลขบนสองเทื่อนี่
ครับผม ให้หนักล่าง
เออ แล้วเลขบ่ต้องกลับเลย
ครับปู
บ่กลับ บ่กลับเลข
ไม่ต้องกลับนะครับ 30 37 33 35 ปูว่าผู้ใดอยากตัด 33 ออกก็ตัดไป
บ่มากลับ
ที่จริงจะได้แค่สามคู่คืองวดที่แล้ว นี่ที่จริงจะได้แค่สามคู่ ปูว่าล่างไปบน ก็เลยให้ชุดนี้เป็นบนล่างไปเลย
แม่นบนล่างบนเรื่องเนี่ย
นะครับ ถ้าชุดบนอย่างเดียววิ่ง 6 เด้อพี่น้องเด้อ 760 60 61 69 66 เพราะว่าปูบ่ให้เขียน บ่าวเฒ่าก็บ่เขียนให้ นี่ แคปเอาผู้ใดอยากได้ บนอย่างเดียวแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปูว่าบ่ต้องเขียน เพราะว่าปูให้ชุดนี้ แต่ชุดนี้นะครับ บ่าวเฒ่าทายให้เบิ่ง ถ้าผู้ใดมักบนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม เอากราบขอบคุณขอบคุณปูพี่น้องนะครับผม สาธุเนาะปูเนาะ ให้ได้เฮงๆ ให้ได้โชคเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ดุนแล้วเสียดหน้าเสียดหลังเลย
<laughs> สาธุครับปู ลมแฮงบ่ปู
ลมมาเลย ลมขี้ฝุ่น
ลมฝุ่นท่านผู้ชม
ลมฝุ่นก็ที่ได้
หน้านี้พายุฤดูร้อนนะครับท่านผู้ชม เอาฝากกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ